สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady2see ของพวกเราอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเก่งแล้วก็บิวกันอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เก่งก็ได้คุยกับบิวแล้วว่า เราอ่ะได้ทำ React เพลงของน้องๆ 4EVE กันมาเกือบหมดใน
อืม
First Album ของน้องเขาแล้ว แต่ทีเนี้ยก็จะยังเหลืออีกเพลงหนึ่ง
ใช่
ซึ่งชื่อเพลงว่า No One
No one
ใช่ ใช่ ก็เลยคิดว่าแบบงั้นเรา react เพลงในอัลบั้มของน้องๆให้หมดกันก่อนดีกว่า
หมดเลย ใช่
ใช่
ขอแบบจัดหนักจัดเต็ม ก็คือใครที่เคยคอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้ react คลิปอื่นๆแบบว่า
อืม ค่ะ
4EVE Vlog อะไรอย่างเงี้ยก็อดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราแค่อยากจะขอให้มันเสร็จไปเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
ซึ่งเราสองคนก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเนาะ เพราะว่าตัวเพลง
ใช่ใช่
No One อันเนี้ยเป็นแบบ Summer Video แต่เราอะก็อยากจะให้เห็นจังหวะตอนเขาเรียกอะไรเบื้องหลังไม่ใช่เบื้องหลังวิดีโอนะ
อืม อืม
แต่ว่าเป็นเบื้องหลังตอนที่น้องๆอัดเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าลองแบบร้องเพลงกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ว่ากว่าที่จะออกมาเป็นเพลงเนี้ยน้องๆต้องทำต้องร้องต้องซ้อมกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ผ่านอะไรกันมา
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูตัว
โอเค
ตอนอัดเสียงก่อนตอนอัด
เป็น โอเค
ใช่
ได้ อืมงั้นเราไปดูตอนนั้นกันก่อนเนอะแล้วก็ค่อยมาดู
ได้เลย
Summer Video
ถูกต้องค่ะ
โอเค ไปพอไหมคะบิว
พร้อมค่ะ
เอาละนะ สาม สอง หนึ่ง กด มาแวว เพลงนี้แบบอารมณ์แบบช้าๆหน่อยไหมอ่ะ
ใช่ฟังแบบสบายๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบเน้นเต้นๆ
อ๋อ โอเค
ว่าเธออยู่ไหนเธอทำอะไรคิดถึงกันไหม
เออ อ่ะ แสดงว่าเน้น vocal
I wanna let you know now.
เราขอ เหมือนยิ้มขึ้นนิดนึงได้ปะเออตอนนี้มันนิ่งไปหน่อย
ยิ้มขึ้นนิดนึง
อุ้ยพี่เบนเป็นคนที่ละเอียดมากเลย
ก็คือร้องเพลงแล้วก็ยิ้มไปด้วย
เวลาร้องมันจะได้แบบ
เวลาร้องเพลงเนี่ยพี่
อ่า
ใช่มันจะรู้สึกแบบ
เขาจะแบบ
happy
เฮ้ยอันนี้แบบเขา
ใช่
อืม
แบบละเอียดอะเป็นคนละเอียดในการทำงานมาก
ใช่คือบางทีก็แบบอยากจะรู้ว่าแบบหูพี่เขาทำด้วยอะไรถึงแบบได้ยินแยกได้ขนาดนั้นนะเออเข้าใจความหมายปะเออ
ใช่ซึ่งหนูแบบ เอายังไงนะคะเอาอย่างเงี้ย
เออแต่พี่เขาได้ยินหมดเลยอ่ะ
แล้วพอร้องไป
No One No One เป็นพี่ปั้นกับพี่เบนวงลัสนะครับ ก็ปั้นเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในเรื่องการเขียนเพลงให้เกิร์ลกรุ๊ปนะครับ
อ่า เขียนเพลง
เราเห็นว่า 4EVE มีเพลงเท่ๆหลายๆเพลงแล้วเนาะเราก็เลยอยากที่จะแบบให้เพลงนี้เป็นจุดที่แสดงถึงความเป็นผู้หญิงมากขึ้นหวานๆมากขึ้นของน้องๆ
เขาสนุกสนุก I wanna let you know now เหมือนเขาเชิญชวนอะ
น้องๆไม่ใช่ผู้หญิง น้องๆไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว
เธออยู่ไหนเธอทำอะไรคิดถึงกันไหม I wanna let you know now.
โอ้
โอเค
เขินพอตัวค่ะเพราะพี่ปั้นน่ารัก
ใช่พี่ปั้นน่ารักมากเลยทุกคนพี่เขาแบบมุมนี้เวลาที่แบบจะยิ้มหรือทำอะไรสักอย่างเขาจะแบบ อย่างเงี้ย
คือน้องๆเขินแล้วหนึ่ง
เอ้ยตามมาทำไม
จริง
ไหนความเป็นผู้หญิง
แต่ถ้าเอาง่ายๆเลยอยู่มา MVP ไม่ต้องไปหาที่ไหนแค่เรามีกันก็พอดี
แต่ออมก็ยังแรปเหมือนเดิม
ใช่
เยี่ยม
เอานี้เลย
Know it boy I'ma give you my world Say the word and I'll be your girl don't need
ฉัน
ทีแรกกับ No One ไม่ได้มีท่อนแรปนั้น แต่เหมือนแบบพวกตาออมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้ท่อนแรปที่ดุขึ้น
ชอบพันแบบเพลงนี้
สิ่งที่เรามองว่าแบบ เป็น
แต่ออมบอกว่าอยากได้
มันมีความ
แรปแบบดุ
หลากหลายรสชาติมีความการแบบหักมุมมันหนัง
มีหักมุมด้วยแสดง skill การแรปของน้องๆนะคะ
น้องอยากได้พี่จัดให้
คือถ้าท่อนร้องอ่ะจะเป็นสวยๆแต่พอมาเป็นท่อนแรปปุ๊บมันจะแบบตึงๆเลยอะ
เท่ๆ
When I'm with you time to stop boy you gonna make my heart drop
โหดเด้อ
โจลินก็คือเสียงเป็นเอกลักษณ์ คือเขาหน้า
มึงร้องแบบ
เห็นปะทุกคนบิวกันตลอดเลยอะ
เออจริง
แต่น้องไม้นี่ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นคุณแม่ไงที่แบบ
คุณแม่
เก่งทุกอย่าง
ไม่ว่ายังไง baby it's you
เป็นไงท่อนตัวเองเตรียมตัวมายังไง
ทำไมขิงกันนะ
ดูเมื่อกี้ว่าสรุปตัวเองร้องท่อนไหน เพลงนี้เป็นเพลงที่ ฟังแล้ว มันแบบ
เออเข้าใจมันแบบ เข้าใจป่ะ
สวยเนาะ
อีกรอบหนึ่งเสียง
เวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง
ใส่เนาะ
baby it's you
เสียงใสจัง
ไม่ว่ายังไง baby it's you
เออเยี่ยม
3 โมง เราจะมาดูกันว่าเราจะกลับบ้านกี่โมง
ฮาน่าคนตลก
จริง
หอมของกาแฟที่เธอชอบทุกเช้า ที่เธอชอบทุกเช้า
ใช่ใช่
เสียงใสใสเนาะ
กันวัน
เออ
กลิ่นหอมของกาแฟที่เธอชอบทุกเช้า อีกรอบอีกรอบฮันน่าสู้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 มีความสนุกสนุกสนุก
ที่เธอชอบทุกเช้า
เออ
กลิ่นหอมของกาแฟที่เธอชอบทุก
เสียงใสเนาะเพราะอะ
ทำเวลาได้ดีมากแล้วแบบ บอกอะไรไปคือเหมือนแบบเข้าใจ
ทำได้หมดเลยใช่
เร็วมาก
เซอร์ไพรส์ในกระทั่ง
ก็น้องๆเก่งไงเนาะ
ซับซ้อนอย่าง No One เองผมก็ยังรู้สึกว่าเขาทำงานในห้องอัดกันได้เร็วมากคือค่อนข้างเป็นมืออาชีพสูง
เก่ง
No one but you no one no one no มีเพียงเธอที่ฉันจะรักอยู่เวลานี้
ทั้งวันทั้งคืนจริงๆอ่ะ
No one but you no one no one no วันเวลาผ่านไป
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ 4EVE จากที่เห็นเราแบบ
ใช่ใช่ดูมาตลอด
แต่ตอนนี้มาเห็นเรา
ยังไงนะ
แฮ่
ก็ฝากติดตามเพลง No One นะคะ เป็นอีก mood หนึ่งของ 4EVE นะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนพวกเราชอบนะฮะ
เย้
เย้ ชอบละจ้า ดีดี
มุมสวยเนาะเห็นเบื้องหลัง มีความรู้สึกมาว่า มันจะไม่ได้แรงเหมือนกับเพลง performance ที่เป็นเต้นเต้นเพลงอื่นๆใช่แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หวานนิ่งๆเหมือนวันแรกของวันที่เหลือขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแค่ฟัง
รู้สึกมันแบบ
เมื่อกี้
เบาๆแบบมันก็แบบน่าขยับตัว อะไรประมาณเนี้ย
ใช่
มันเป็นแนวอะไรนะ
นิดนึง บอกไม่ถูกอะแต่ว่าแบบมันเป็นเพลงที่พอมันเป็นจังหวะที่เปลี่ยนเป็นแรปอะจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นแรปที่เท่อะ
โย
เหมือนกลายเป็นว่า
ใช่
เป็นเพลงตรงกลางที่รวมทั้งแบบ แรปแล้วก็ร้องเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นอีกเพลงที่มีท่าเต้นนะว่าไฟเห็นแบบนี้มีท่าเต้นอยู่นะ
อ้าวน้องเขาคงคอนเซปต์เดิมของเขา
ใช่
ถ้าไม่มีท่าเต้นสีแปลกนะ
<laughs> โอเค
เพลงช้าอีกเพลงหนึ่งที่เราเคย react กันอะ วันแรกของวันที่เหลือ ซึ่งตอนแรกคิดว่าแบบ มันเป็นเพลงช้านะที่แบบต้องนั่งร้องสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือ
จะจบ
ก็มี
ลุกขึ้นมาเต้น
ใช่ก็มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่แปลกใจ <laughs> โอเคงั้นเราไปดู Summer Video เนาะ
Summer Video
โอเคเลย พร้อมไหมคะบิว
พร้อมค่ะ
3 2 1 กด
จะมาสวยๆ อย่างนี้
อ่ะสวยจริง
อืม เห็นน่าสวยจัง
ฉันชอบ makeup น้องมาก ฉันว่าทุก
จริง
วันแรกที่พบกันก็ทำให้รู้
performance อะ ดี
you're the one ไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงเธอ FaceTime กันทุกคืน ไม่ยอมวางสายจนฉันตื่น You're always there ในวันที่ไม่ได้เจอ กลิ่นหอมของกาแฟที่เธอชอบทุกเช้า อ้อมกอดที่เธอมีให้กันในวันที่ฉันหนาว
เปลี่ยนสีหน้ามาแล้วนะ
อยากจะรู้ทุกความเป็นไปอยากฟังทุกเรื่องราว
สวยจัง สวยทุกคนเลยอ่ะ
ว่าเธออยู่ไหนเธอทำอะไรคิดถึงกันไหม I wanna let you know now อาจมีบางครั้งที่เราต้องไกลกัน no ไม่ว่าจะมีใครผ่านเข้ามาแต่ฉัน
อันนี้น้องถ่าย
สัญ
outdoor ใช่ไหม
ญา ว่าจะไม่มีใคร มาแทนที่เธอ 'Cause no one, no one but you no one, no one, no
อืม อืมโอ้โห
มีเพียงเธอที่ฉันจะรักอยู่เวลานี้ไว้
<laughs>
It's you no one, no one but you no one, no one, no
เออชอบอ่ะ
เหมือนนางฟ้าเลยเนาะพอแบบชุดขาว
วันเวลาผ่านไปเท่าไร ไม่ว่ายังไง
เออ แล้วชุด ขาว
baby it's you
อืม
no one, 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 no one,
inner ตาออมก็คือยัง fierce อยู่เหมือนเดิม
อืม
no one, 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 no one ไม่ว่ายังไง baby it's you แค่เธอก็ฉันมีแค่เธอวันไหนเธอไม่ได้เยอะฉันคงนอนละมะไม่ว่าจะมองทางไหนอะไรอะไรก็เป็นเธอ like no one else matters everything black ถ้าบอกว่าชอบตรงไหนก็คงจะลง story แต่ถ้าเอาง่ายๆเลยอยู่มา MVP ไม่ต้องไปหาที่ไหนแค่เรามีกันก็พอดี Yeah,
เท่ปะเท่ปะ
You know me boy I'ma give you my world
โอ้ยฉันชอบ
And I'll be your girl don't need no ice diamonds pearls แค่เรามีกันก็พอแค่เธอกับฉันก็พอก็ฉันทำได้หมดใจ you already know ถ้ามีกันจะไม่มีใคร
ฉันชอบท่อนพันกับโอลิ
you never feel alone When I'm with you time just stop Boy you gonna make my heart drop
น <laughs>
อาจมีบางครั้งที่เราต้องไกล
อันนี้ก็สวย
กัน
เป็นไงแบบมันตัดเลยว่าแบบแรปก็แบบเทๆพอมาร้องก็แบบ
ใครผ่าน่เข้ามา
ใช่ใช่
ฉันสัญญา ว่าจะไม่มีใคร มาแทนที่เธอ
พอเนอะ
No one, no one
ชอบตอนแบบร้อนร้องน้องร้องประสานเสียงอะ
มีเพียงเธอที่ฉันจะรัก
อืม
เสียงมันดูเข้ากัน
นี้ไว้ It's you no one, no one but you no one, no one, no วันเวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง
<laughs>
baby it's you no one, no one, no one, no one
อย่างนี้เหรอ
no one, no one, no one,
ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อ
ก็มวนหัวแล้วก ข้างล่างเออ
อ่า
แต่เราทำเหมือนแบบ
<laughs>
อืมใช่
เออยักคิ้วไป
อย่าคิ้วไป อ่า
อืม
อยู่ดีขนลุกอ่ะ
อืม ค่อยๆเฟดออกประมาณนี้อ่า
มีมาเป็นเต้นเลย
เออ เต้นได้ยังบิว
นี่
เต้นได้แล้วใช่ไหมเพลงเนี้ย
บอกแล้วว่าขอรีวิวเป็นคนที่แปดค่ะ
<laughs> นี่
สวยเนาะพอแบบมาอยู่รวมกันนะ
ชอบ อืม วันนี้แบบมาในธีมนางฟ้า สวยมากจ้ะแม่
จริงพอฟังแล้วก็แบบเออยิ้มแบบเหมือนยิ้มไปโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ้ง
เออ ใช่ คือแบบพอชอบตอนที่แบบน้องเขาร้องประสานเสียงกันอะแล้วแบบเสียงมันแบบ
อืม
แล้วยิ่งฟังดังๆนะแล้วมันแบบ เดีย
อันนี้เหมือนอารมณ์เราอะตามเพลงน้องๆเนี่ยเวลาเพลงไหนที่แบบ เต้นๆเราก็จะแบบ energy เราจะมาเยอะๆเลยนะแล้วพอนี้เพลงนี้เป็นช้าๆพริมๆเราก็จะแบบ
เออ เออ แล้วมันแบบเบาๆหวานๆนะ
เราก็จะแบบ react แบบสวยๆ
ใจฟู
react แบบ ขอ react แบบสวยๆค่ะวันนี้ ให้เข้ากับเพลงที่ฟัง
ใช่ค่ะ วันนี้น้องๆเขาแบบเป็นธีมนางฟ้าไงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้สวย summer video วันนี้สวยมาก
ใช่ แต่รวมๆแล้วคือเพลงแบบโอเค รู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันแบบสบาย อารมณ์คล้ายๆแบบ วัดประหลาดนิดนึงปะ
อ่า เป็นจังหวะแบบ
เออมันก็แบบคือนั้นใช่ไหม
อืมชอบชอบนะเรารู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้มากๆอย่างที่บอกเลยว่าตอนร้องเขาก็เป็น
อืม อืมอืม อืม
feel แบบสบายๆสวยๆอะไรเงี้ยแต่จังหวะท่อนแรปก็คือเท่
อืมอืม อืม แรป
ถึงชุดจะยังสวยกระโปรงอยู่แต่ก็คือ
ใช่ใช่
ความเท่ก็คือออกมาจากทางสีหน้าเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เออเมนคนที่แรปอะไรเงี้ยกล้วยเอยตาออมเอยพันโจลีนอะไรอย่างเงี้ยพอถึงท่อนแรปก็คือแบบ
อืม อืม
เจียอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ชุดฉันคือแบบ
คิดเงิดเออประมาณนั้น
กระโปรงหนาอะไรอย่างเงี้ย
นางฟ้านะ
เออ เป็นนางฟ้าสายเท่ค่ะ
เออแต่ก็มาเต็มแล้วประเด็นคือแบบน้องน้องเขาอยากเพิ่มแบบท่อนแรปเองด้วยเนอะตอนแรกเขาไม่ได้แบบว่าจะให้มีอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
ได้ทุกลุค จริงๆอืม ใช่
อืมวันนี้แบบหวานหวานสาวน่ารักมากกว่า
อืม ชอบ
แต่แบบเออก็ตามที่ดูในช่วงที่น้องเขาอัดอะ แล้วแบบว่าเขาบอกว่าใช้เวลาในการอยู่ในห้องอัดอะน้อยแล้วก็แบบ
อืม อืมอืมอืม
พอบอกให้น้องทำอะไรน้องก็ทำได้เลยซึ่งมันแบบว่าก็เนี่ยก็เพราะว่าน้องเขาเก่งกันอย่างเงี้ยมันก็เลยิแบบว่าทำอะไรให้มันดูง่ายมากขึ้นเออความเป็น
อืม จร ง
professional แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมความสามารถน้อง
เออใช่อืม
อืม จังหวะที่ แฮนนาร้องอะกินหอมเข้ากาแฟคือเรายังแบบเอ๊ะมันต่างกันตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาแบบว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเกณฑ์ว่านี่ก็แบบเออมันก็ไม่ได้เหมือนกันหรออะไรอย่างเงี้ยเออความเราก็คือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
เออ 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 แล้วก็ตอนช่วงแรกของฝ้ายปะที่แบบว่าร้องให้ยิ้มหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออ
ความหมายของเราคืออะไรรู้ป่ะก็คือก็ร้องเพลงแล้วก็ยิ้มไปอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เออเออเหมือนเรา feel เราไม่เคยเข้าไปอัดอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะไม่รู้แต่ถ้าเท่าที่ดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
เออ อืม
คือโปรดิวเซอร์ก็เก่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้อง
อืม
inner จากข้างในแหละเวลาจะร้องให้มีความสุขอะไรเงี้ยมันก็จะต้องแบบ
ใช่ ใช่
เราต้องคิดภาพเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม มันก็คือแบบการฟังเพลงแล้วมันก็ต้องใช้ความรู้สึกอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเออเหมือนถ้าแบบคนที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็จะสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดน้องน้องๆร้องแล้วอินแล้วมีความสุขมันก็คือคนฟังมันก็คือแบบอินไปโดยปริยายเลย
เออมันก็ความ ใช่แล้วก็มีความสุขไปด้วยใช่
อืม เหมือนณตอนนี้
<laughs>
สวยชอบ
ใจฟู <laughs>
วันนี้เราสองคนก็เลย react แบบสวยๆ นิ่มๆ ให้เข้ากับเพลง No One
ใช่ของน้องๆน้องๆก็มาแบบสวยๆนางฟ้า
โอเค อืม ใช่ ซึ่ง ครบ เปิดอัลบั้มแล้ว
ใช่
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าน้องๆมีอะไรออกมาใหม่ มีคลิปออกมาใหม่มี MV มีเพลงออกมาใหม่
อืม
เราก็จะรีบเอามา react เพราะว่านอกจากที่ทุกคนรอคอยเราสองคนก็รอคอยเหมือนกันที่อยากจะดูแบบ performance ของน้องๆอยากเห็นพัฒนาการของน้องๆด้วย
ค่ะ อืม ใช่ <laughs> ถูกต้องค่ะทุกคน อืม เราเชื่อว่าแบบว่าไม่ว่าน้องๆจะออกเพลงอะไรใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันจะต้องแบบ มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออคือน้องๆสามารถทำได้มากกว่านี้แน่นอน
ใช่
อืม
ความสามารถน้องๆคือไม่ drop เลย
เรารู้สึกว่า เราอะดีใจอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบคนไทยที่มาติดตามน้องแล้วอะ คือเหมือนเก่งก็แบบมีไปดูแบบ reaction อื่นๆบ้างนะคะมันก็จะมีแบบคนที่แบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเขามาฟังเพลงแล้วก็แบบ react ตามความ fierce ของน้องใช่ใช่แล้วคืออ่ะเพลงอย่างเพลงล่าสุดเลย
React เหมือนกันใช่
Forever ใช่ไหม
อืม
มันมีเนื้อร้องที่เป็นภาษาอังกฤษอะ แล้วแบบ
อืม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 
ทำให้แบบ international fan เขาก็แบบ
อืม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 เข้าใจ
เข้าใจ ไป ความ fierce อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบgirls
ใช่
I like it อะไรอย่างเงี้ย
จริง ความเราแบบเป็นคนมา
<laughs> She's fierce
react น้องๆเราก็ไปดู react คนอื่นเหมือนกันนะเออ
เออ เราก็ ใช่แล้วประเด็นคือเราก็ภูมิใจในตัวน้องด้วยไงเหมือนแบบว่า วงน้องอ่ะเราเป็นแบบพออายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วแบบคือน้องมีผลงานแล้วแบบคนชมน้องเราก็แบบดีใจอ่ะประมาณเนี้ย
ดีใจกับน้อง
ใช่ใช่
เหมือนตัวเองเป็นหนึ่งใน7
โอ้นั่นแหละ
คน
<laughs>
ทุกวันนี้ซ้อมเต้นอยู่เผื่อจะได้ไปเป็นสมาชิกคนใหม่
ซึ่งเราก็ติดตาม ผลงาน เอ้า
ใช่ติดตามผลงานน้องๆตลอดนะคะ
<laughs> อืม
ได้เลย
ใช่ค่ะ อืม
สำหรับวันนี้ก็
โอเค
ไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็กด
อืม ค่ะ
Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบน้องๆ 4EVE ก็เข้ามาคุยกับเราได้เยอะๆเลย
ค่ะ อืม ใช่ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาแนะนำก็ใช่มาพูดคุยกับพวกเรา
ตอบเมนต์ทุกคนแน่นอน
พวกเราตอบเมนต์กันอยู่แล้ว ไม่เก่งก็บิวเนี่ยแหละค่ะ
จริงค่ะ
ลองแบบ
สลับกันค่ะ
ไอ้นี่ดู
ลองเดาเอาเองว่าเอ๊ะอันนี้ใครตอบนะอะไรอย่างเงี้ย
สลับกันตอบ ใช่ว่าคนนี้เก่งหรือเปล่านะอันนี้บิวหรือเปล่านะ
บางทีบิวกับเก่งก็แบบเอ๊ะอันนี้ฉันตอบหรือว่าเก่งตอบนะก็ยังงงตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนงงไปหมดแล้วนะ ลืมไปหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าตอบทุกคน
แต่เราสองคนดูคอมเมนต์ทุกคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยยังอยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์แล้วก็ติดตามพวกเราเหมือนเดิมด้วยนะคะฝากพวกเราสองคนไว้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนไปก่อน
ได้ค่ะวันนี้ไปก่อน
โอเค บ๊ายบาย
ได้ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเก่งด้วยค่ะฝากช่อง Lady2see ด้วยค่ะ
บ๊ายบายบิว บ๊ายบายค่ะ